ชีต้า
อ้าวแม่มีอะไรเหรอ
แม่มีอะไรมาฝาก
อะไรเหรอแม่น้องยังไม่หิวนะ
ไม่ใช่ของกินแต่อันเนี้ยรับรองน้องชอบแน่
ฮะ แล้วแม่รู้ได้ไงว่าน้องเกชอบ
ชอบแน่เชื่อแม่ดิ
เหรอแม่ แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ถ้าอยากรู้อ่ะก็ตามแม่มา
แล้วมันคืออะไรอ่ะแม่
อยากรู้ก็ตามมาไม่ต้องถามเยอะหรอก นี่นี่เดี๋ยวแม่จะเอาให้ดู แล้วอย่าว้าวนะ
ว้าวเลยเหรอแม่
ว้าวดินี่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 เตาจิ๋ว
โอ้
แค่อันแรกก็หูแล้วมาดูนี่ กระทะจิ๋วทำได้จริงด้วยนะ
ว้าว
แม่บอกแล้วว่าต้องว้าวนี่นี่นี่อันต่อไปเลยหม้อ จิ๋ว โอ้ยนี่มีอีกมีอีกมีอีกตาหลิวทับพีจิ๋ว นี่กาละมังจิ๋ว มีอีกมีอีกอ่า อันนี้เลยโคนน่ารัก ไข่จิ๋ว ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด แก้วจิ๋ว จิ๋วปะยังยังยังไม่หมด จานและชามจิ๋วเป็นไง ว้าวไหมล่ะยังยังไม่หมด มีจานมีชามแล้วก็ต้องมีช้อนจิ๋ว แน่ อีโต๊ะจิ๋วและเขียงเป็นไงน่ารักไหมยังยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้เลยเอาไว้บดแป้งโอ้โหเป็นไงน่ารักไหมยังยังไม่หมดนี่นี่ช้อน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 แล้วนะเตานั้นไม่พอ นี่ เตาแบบโบราณเป็นไงยังยังไม่หมดยังไม่หมดโต๊ะ จิ๋ว น่ารักป่ะนี่มีโต๊ะแล้วต้อง เก้าอี้ เป็นไง
โหแม่ นี่มันเซตของจิ๋วที่ทำอาหารได้จริงไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วที่หนูชอบดูใน ติ๊กต็อก อ่ะแม่ก็เลยจัดมาให้
โอ้โหแม่สุดยอดขอบคุณครับเดี๋ยวน้องอ่ะไปชวนเจ๊กับเฮียทำอาหารจิ๋วดีกว่า
จัดไปเลยลูก
เบื่อ
เบื่อมากไหม
มากดิ
แต่เขาอะเบื่อมากกว่าอีก
ทำไมอ่ะ
ยังไม่หยุดอีก
อุ้ย ขอโทษโดนทุกดอกเลยเหรอ
ทุกดอกไม่พลาดสักดอก
ขอโทษไม่เบื่อแล้ว
เจ๊เฮีย มีอะไรมาให้ทำ
มีอะไรเหรอ
ยังอยากจะเล่นอีก
ยอกยอกนะ เอาว่าไงน้องมีอะไร
อยากรู้ใช่ไหม ตามมาดิ
เอ้าน้องอะไรอ่ะ
ตามมาเถอะนะ
เอาชิต้ามาดีดี
ขี้เกียจจะนอนอ่ะ
ลุกขึ้นมา
ไม่อยากไป
ตามมาเถอะนะมามา มามา เอ้าน้องนี่มันของจิ๋วนี่จะเล่นอะไรอีก
ใช่น้อง จะเล่นอะไรเนี่ยเสียเวลานอนเฮียนะเนี่ย
ใครบอกว่าน้องจะเล่น น้องอ่ะจะทำอาหารจริงๆจากของจิ๋วนั่นแหละ
เฮ้ยจะเอาของเล่นมาทำได้ไง
นั่นดิ
มันไม่ใช่ของเล่น มันทำได้จริงๆ เจ๊ไม่เชื่อ เจ๊หยิบมีดอีโต้ขึ้นมาดูดิ
ฮะมีดีโต้เหรอ เฮ้ยมันคมจริงนี่นะใช้ได้จริงอ่ะ
จริง เตากระทะหม้อใช้ได้จริงหมดเลย
จริงอะ
จริง ไม่เคยเห็นใน ติ๊กต็อก เหรอ
อ๋อ ใน ติ๊กต็อก เหรอ เออใช่ใช่ใช่เหมือนของเขาเลยน้องไปเอามาจากไหนหรอ
แม่จัดมาให้
มันทำได้จริงเหรอ
จริงทำได้จริงเคยเห็นอยู่
งอ
ทำกันเลยไหม
เออแล้วทำเมนูอะไรอ่ะ
ไข่เจียวจิ๋ว
เอองั้นชิต้าไปเอาไข่มา
ได้ เจ๊ เตรียมเตารอไว้เลยเจียวไข่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ได้เลย
เจ๊ น้ำมันพร้อมยังฝั่งเนี้ยพร้อมละ
ยังไม่รู้เลยไหนลองเอาไข่มาเทสดิ มา หมูยังไม่ร้อนเลยนะเนี่ย
เจ๊ มันก็ได้อยู่นะ
เจ๊มันเริ่มสุกแล้วใช้ได้แล้วมั้ง
เออได้แล้วมาลองทอดเลย รอแป๊บรอแป๊บทุกคน
เฮ้ยได้อยู่แฮะ
บอกแล้วว่ามันทำได้จริง
เจว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวใส่ข้าวเลยดีกว่า
หืม
น้องเอาข้าวมา เฮ้ยไข่เจียวจิ๋ว
น่ารักอ่ะ
น่ากินน่ะ
มีข้าวมีไข่แล้วทำอะไรต่ออีกดีอ่ะ
โอ้ ต้มจืดไหม
เออ
ทำกันเลยไหม
อืม
พะแนงหมูสับหมู
ได้เลย อ่ะน้องสับหมูมา
น้ำเดือดแล้วหมูเสร็จยัง
แป๊บนึงเจ๊แป๊บนึง อ่ะเสร็จแล้ว
แจ๋ว
เจ๊หม้อดำเลย
ต้องอย่างนี้เลยน้องเหมือนเตาถ่านอะ
ใช่มันก็เหมือนเตาถ่านอะหม้อดำนี้แหละ เจว่าใส่ไข่เพิ่มลงไปในต้มจืดหน่อยดีกว่า น่ากิน น่ารักตะมุตะมิอ่ะ
นั่นดิ มีทั้งข้าวไข่เจียว ต้มจืด แถมโค้ก เห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ
เป็นไงเด็กๆกับข้าวจิ๋ว
เสร็จพอดีเลยแม่
แม่มาดูดิ
ไหน โห
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับไข่เจียวและต้มจืดจิ๋วของพวกเราน่ารักไหมคะและถ้าใครอ่ะอยากให้พวกเราอ่ะทำเมนูจิ๋วอะไรอ่ะคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย